สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเราอีกครั้งนะคะ ในรายการเช็คอินไอตานิควันนี้เราก็อยู่ที่สาขามวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณแอนแล้วนะคะ ให้คุณแอนแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ เจ้าของแฟรนไชส์อายตานิคสาขาอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ
คุณแอนคะอยากทราบว่าที่สาขานี้มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนขายดีที่สุดค่ะ
ได้ค่ะ ที่สาขาของเรานะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ขายดีทั้งงานสิวและงานฝ้าเลยนะคะ ในส่วนของงานสิวเองนะคะ ของเราเนี่ยก็จะเป็นเซตสิวเริ่มต้นตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นสบู่มิกฟุตตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดสิวนะคะทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วลดจุดด่างดำค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ Metonite Cleansing Lotion จะช่วยเช็ดทำความสะอาดรูขุมขนได้อย่างล้ำลึกค่ะ ลดความมันบนใบหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ Perfect Acne Gel นะคะ เป็นเจลที่ช่วยลดการเกิดสิวอุดตันค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ Renew White Night Cream ตัวนี้จะเป็น Night Cream ที่ช่วยเพิ่มความขาวกระจ่างใสและลดจุดด่างดำด้วยค่ะ ส่วนเซตฝ้านะคะของเราจะมีด้วยกัน สอง ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะจะเป็น Magic อี ไอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมทากลางวันที่เน้นเรื่องของการลดการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการเกิดฝ้ากระด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะใช้คู่กันในตอนกลางคืนค่ะ เน้นเรื่องของการเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้กับใบหน้าค่ะ
เซตสองคู่นี้ก็คือแบบว่าน่าจะขายดีมากๆเลย
ขายดีใช่แล้วค่ะ
อธิบายละเอียดขนาดนี้แสดงว่ามีฐานลูกค้าเยอะแน่เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ที่นี่ของเรานะคะ ส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะเกิดจากการบอกต่อนะคะ มีปัญหาแล้วเข้ามาที่นี่นะคะ ลูกค้ารับบริการแล้วผิวเนี่ยดีขึ้นนะคะ
อืม
แล้วเกิดจากการบอกต่อทั้งนั้นเลยอะค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นเมนูบริการของลูกค้านะคะ ก็คือที่เนี่ยเนี่ยเวลาลูกค้ามารับบริการนะคะ เราจะมีเมนูต่างๆนะคะ ให้กับลูกค้านะคะได้ดูด้วยนะคะ แล้วเราก็จะแนะนำนะคะ บริการตามปัญหาผิวนั่นเองค่ะ
อืม
ใช่ ตัวนี้จะเป็นเมนูนะคะ จะมีหลากหลายบริการเลยค่ะ ทั้งงานกดสิวนะคะ งานนวดนะคะ งานมาร์ก งานสปริงหน้า แล้วก็ผัดเซลล์ค่ะ
อืมอย่างนี้คุณลูกค้าเดินเข้ามาก็สามารถเลือกคอร์สก็ได้
ค่ะ ใช
หรือว่าจะเลือกเป็นทำทรีทเมนต์อย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมคะอื
่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะลูกค้าที่ walk in เข้ามา เราจะมีการทำ โอ พี ดี card นะคะ ทำประวัติลูกค้าไว้ด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะ หลังจากที่ลูกค้ารับบริการเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีตัว survey นะคะ เพื่ออาสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าด้วยนะคะ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะคะ ในการปรับปรุงของบริการที่ร้านค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าเข้ามาแล้วก็คือเหมือนแบบว่าจะได้การตอบรับที่ดีแน่นอนนะคะ
ทางร้านของเรานะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ tester นะคะ ตัวนี้จะเป็นสบู่มิกฟู้ดและสบู่ฮันนี่นะคะ ให้กับลูกค้าในส่วนของเคสงานสิวและงานฝ้าให้กลับไปทดลองที่บ้านด้วยค่ะ
อื มดีมากๆเลยค่ะมีให้ลูกค้าลองนะคะ
ค่ะ
อันนี้พอลูกค้าติดใจก็กลับมาหาเราแล้วก็มาซื้อผลิ่ตภัณฑ์เพิ่มด้วยอืมเห็นไหมคะทุกคนได้ของแถมกลับไปด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ กลับมาใช ถูกต้องแล้วค่ะ
นอกจากจะได้รับการบริการดีๆนะคะ ยังมีพี่แอนนะคะให้คำปรึกษาให้ฟรีด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
เราจะพาผู้ชมทางบ้านเข้าไปดูบรรยากาศในห้องกันนะคะ
ไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อกี้นี้ค่ะตอนที่เกดเดินเข้ามาเนี่ยจุดสังเกตเลยคือแบบว่าที่ร้านมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะตั้งแต่หน้าร้านมาถึงห้องนวดเลยมีเทคนิคยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อร้านของเรานะคะจะเน้นในเรื่องของความสะอาดและกลิ่นหอมมากๆค่ะลูกค้าที่เปิดประตูเข้ามาที่ร้านนะคะจะได้กลิ่นหอมตั้งแต่เดินเข้ามาเลยนะคะเราจะมีการใส่อโรมาในทุกจุดนะคะของร้านเลยตั้งแต่ทางเข้านะคะบริเวณทางเดินห้องน้ำนะคะรวมไปถึงห้องทรีตเมนต์ค่ะทุกจุดต้องสะอาดและมีกลิ่นหอมเพื่อความประทับใจของลูกค้าทุกท่านค่ะ
แล้วอยากทราบว่าที่ร้านเนี่ยมีบริการอะไรบ้างคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆพี่แอนดูแลยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะสำหรับที่ร้านของเรานะคะจะมีบริการกดสิว นวดหน้ามาร์กหน้าผลัดเซลล์นะคะแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ eitanic เลยค่ะส่วนเตียงที่สำหรับให้บริการตรงนี้นะคะเราจะมีทั้งหมดสี่เตียงด้วยกันนะคะและอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะของเรานะคะหลังจากที่ลูกค้านะคะทำการทรีทเมนต์หน้าเสร็จแล้วนะคะผ้าปูเตียงของเราค่ะจะมีการเปลี่ยนยกชุดนะคะสำหรับลูกค้าหนึ่งท่านเลยนะคะเคสต่อเคสเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราจะมีการลงน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้งค่ะ
เห็นว่าเตียงเยอะขนาดนี้มีพนักงานรองรับด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเชิญน้องพนักงานเข้ามาแนะนำตัวสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะและนี่เลยค่ะเป็นน้องพนักงานของร้านของเรานะคะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะโอเค
ค่ะ น้องชื่อน้องน้ำขิงนะคะอ่าน้องเนี่ยจะให้บริการทุกรายการของงานทรีทเมนต์ของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานกดสิวนวดหน้ามาร์กหน้าผัดเซลล์น้องทำได้หมดเลยค่ะและที่สำคัญเลยคือได้รับคำชมจากลูกค้าแทบทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานนวดนะคะนวดดีมากค่ะแล้วก็งานกดสิวมือเบาด้วยค่ะ
เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านหรือว่าพนักงานเนี่ยสามารถแบบว่า request ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปคุยกับคุณแอนที่หน้าร้านนะคะเอาละค่ะเรามาคุยกับคุณแอนดีกว่าค่ะอยากทราบว่าคุณแอนทำ eitanic มากี่ปีแล้วคะ
ทำมาทั้งหมดสองปีหกเดือนแล้วค่ะ
อืมแล้วคุณแอนมีเทคนิคการขายแล้วก็การสร้างฐานลูกค้ายังไงบ้างคะ
ค่ะคือฐานลูกค้าของเราอะค่ะเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะคะลูกค้าที่มาที่เนี่ยค่ะเราจะเน้นเลยว่าให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่มาใช้บริการแอนจะเน้นย้ำกับน้องพนักงานเสมอว่าให้ลูกค้าประทับใจนะคะมีการยิ้มแย้มแจ่มใส ให้บริการเป็นกันเองนะคะ รวมไปถึงการแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามจุดกับปัญหาผิวลูกค้าจริงๆค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเรายังมีในเรื่องของการบริการหลังการขายนะคะ สอบถามปัญหากับลูกค้าทุกๆเคสนะคะ หลังจากที่ใช้บริการไปแล้วค่ะ
อืมแล้วสิ่งที่ภาคภูมิใจจากแบรนด์ eitanic เนี่ยพี่แอนมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สิ่งที่ภาคภูมิใจเลยนะคะ จากที่ทำ eitanic มา สอง ปีนะคะ คือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ จากเดิมอะค่ะ คือพี่แอนเนี่ยเป็นพนักงานมาก่อนนะคะทำงานบริษัทนะคะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยลาออกมานะคะ เป็นแม่บ้านเลยค่ะ แล้วก็ได้มาทำ eitanic ต้องขอขอบคุณบอสตาจริงๆค่ะ ที่สร้าง eitanic ขึ้นมานะคะ ทำให้เรามีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงนะคะ แล้วก็มีอิสระทางด้านเวลาทางด้านการเงินนะคะ eitanic เนี่ยค่ะ ตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะให้คุณแอนนะคะฝากร้านกับผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับศูนย์แฟรนไชส์ eitanic สาขาอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะคะ ร้านของเรามาง่ายมากๆเลยค่ะ ตั้งอยู่บนถนนสนิทชัยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะคะ ให้สังเกตจุดง่ายๆเลยค่ะ ร้านของเราจะอยู่ตรงข้ามกับก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากนะคะ หรือเยื้องกับ เอส พี Mansion ค่ะค่ะ ในส่วนช่องทางการติดต่อของเรานะคะ สามารถโทรตรงมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า เก้า แปด เก้า เก้า หก นะคะ หรือช่องทางออนไลน์นะคะ Facebook ของ eitanic สาขามวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวหน้านะคะ ทั้งงานสิวฝ้ากระนะคะ หรือต้องการการบำรุงผิวหน้านะคะ ด้วยแบรนด์ eitanic นะคะ ก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย